สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณคุณทั้งสิบสองราศีว่าในเดือนเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับคุณชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะลูกแก้วของเทพอพอลโลเกิดขึ้นนะคะชาวราศีมังกรน่าจะมีข่าวดีในแง่ของการทำงานค่ะเพราะว่าได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงนะคะจากคนทั่วไปที่คุณไปติดต่องานด้วยนะคะแต่ก็ระวังให้ดีค่ะอาจจะมีหนึ่งในนั้นนะคะ มาขอความช่วยเหลือคุณหรือมาขอพึ่งพาอาศัยคุณในแง่ของการทำงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนี้นะคะมีเกียรติจริงมีคนยอมรับนับถือนะคะแต่บางครั้งความมีเกียรตินั้นน่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยความรู้สึกที่มันอึดอัดใจหรือน่าหนักใจเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่คุณไม่สามารถที่จะไปปฏิเสธใดๆได้นะคะบางทีคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาโดยที่คุณเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะ มีสภาพที่พร้อมนักนะคะในแง่ของการทำงานค่ะ และถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเงินนะคะเป็นเช่นไรภายใต้ลูกแก้วของเทพอพอลโลการเงินได้เยอะจริงๆนะคะแต่มีเหตุให้ใช้ออกเรียกได้ว่าเข้ามาถึงมือคุณยังไม่ทันอุ่นใจเลยค่ะมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องของบุตรหลานและบริวารโดยทั่วๆไปนะคะมีเรื่องเสียเงินเสียทองกับเขาค่อนข้างมากค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะใครที่ยังโสดอยู่มีข่าวดีค่ะไพ่นะคะเด็กถือถ้วยมีคนนำข่าวสารที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือคุณอาจจะได้พบเจอกับนะคะคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้หัวใจคุณสดชื่นรื่นเริงขึ้นนะคะแต่สำหรับรายที่มีครอบครัวกันอยู่แล้วก็อาจจะได้รับข่าวดีจากเด็กๆหรือมีข่าวดีในแง่ของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเรียกได้ว่าความสุขในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะยกเว้นแต่ในเรื่องของการเงินที่อึดอัดนิดนึงค่ะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินออกไปอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็ช่วยไปตามสภาวะที่จำเป็นและพอจะช่วยเหลือได้คุณก็จะไม่เดือดร้อนค่ะ